เอาล่ะวันนี้กูพาพวกมึงมาอยู่เกมเชียร์นี่กันใน Stardew เหมือนเดิมนะใช่ไหมทุกเพื่อน
เออ
เราก็ยังอยู่กันสองคนเหมือนเดิมนะและตอนนี้กูกำลังลงเหมืองอย่างเมามันตอนนี้ก็ตีห้าแล้วกูก็ยังไม่ได้นอนกันเลยมันดูวิญญาณจริงๆเลยอะตกปลาเหมือนเดิมนะสำหรับข้างบนส่วนข้างล่างเราก็ต้องขุดเหมืองต่อไปเรื่อยๆ monster ในเหมืองนะมันไม่สามารถทำอะไรกูได้วิธีการฆ่ากูวิธีเดียวก็คือทำให้กูนอนหลับซะไอ้เหี้ยตอนนี้นี่มันแร่อะไรวะเนี่ยแร่ขาวๆมันเก็บอ่ะดิมันไม่ได้ให้ขุดเก็บสองอันเลยด้วยชิบหายละกระเป๋ากูก็ไม่ได้อัพมากูแดกสาหร่ายแม่งเลยแล้วกันอืมเชี่ยสาหร่ายอร่อยอร่อยอะไรไอ้พวกสลามปัญญาอ่อนทั้งหลายถ้ามึงเก่งมากก็เข้ากันมาเลยโอ้ย
พูดมันเลย อืม อัปเดตความสัมพันธ์กับคนคุยมึงดิ
ล่าสุดตอนที่กูจีบแอร์จากคลิปที่แล้วไปตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งหัวใจแล้วเว้ยแล้วของมึงเป็นไงวะนุกเพื่อนขึ้นมาหนึ่งหัวใจเหมือนกัน
หนึ่งหัวใจเหมือนกัน
กูหวังว่าเราจะทันในงานเต้นรำอ่ะนะโอ้ได้รองเท้าเยี่ยม เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นนะรองเท้าไปใส่แบบใส่เรียบร้อยคราวนี้กูก็จะวิ่งไวขึ้นแล้วแต่ตอนนี้ขอกลับขึ้นไปก่อนละกันวันเดียวกูลงไม่ได้ตั้งสิบชั้นนี่ก็ถือว่ากูโหดมากเลยเนี่ยโอ้โหไม่เห็นเฮียอะไรเลย
บอกเหรอ
เออหมอกโคตรหนาเลยเฮียคอมมูกับพิพิธภัณฑ์มันต่างกันดีวะว่าแต่เราใส่พิพิธภัณฑ์ไปทำไมวะเฮียไอ้หนุก
เราได้ของอะแค่เราป่าใส่ไม่ได้พิพิธภัณฑ์อะ
ใส่ได้สินะ
ใส่ไม่ได้
อ้าวเฮียเรามีแร่กันเทอร์ของดอจมอนเตอร์เนื้อแมลงแล้วก็แร่กันเทอร์อีกแล้วเจอแล้วขอเข้าไปหน่อยไอสัตว์ปิดเฮียเอ้ยตัวนี้กลับบ้านแล้วก็อัพกระเป๋าใหม่ดิ ปิดไปแล้วมั้งเนี่ยไอเฮียพี่แอ๋เนี่ย
เปลี่ยนน่าจะปิดแล้วมั้งตอนเนี้ย
ไม่น่า พี่แอ๋เฮ้ยพี่แอ๋ยังไม่ปิดไอ้เฮียเอาล่ะขอซื้อกระเป๋าหน่อยละกัน เห็นแคโรไลน์อยู่ในบ้านคนเดียวด้วยหัวมึงไม่อยู่ใช่ไหมเจอกู
ต้องทำค่าเสนอแคโรไลน์ด้วย
อืม
จะได้ปลูกต้นชาได้
เราจะเอามากินใช่ไหมทำกล่องเพิ่มหน่อยแล้วกันเอากล่องนี้เราก็จะเอาไว้ใส่แร่โดยเฉพาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะทำการลงเหมืองแบบยาวๆเลย
เออเออเออ มีอะไรให้มึงเว้ย
อะไรวะ
กูตกปลาได้มา
โอ้โอ้ไม่กูฟันคอสักทีดิเชี่ยโห
นั่นแหละ
damage จาก
<laughs>
damage หนึ่งถึงหกสิบห้าลดความเร็วในการโจมตีก็จริงแต่เพิ่มพลังป้องกันบวกสองอัตรา critical บวกยี่สิบห้า
มันดีกว่ามันดีกว่าตีสู่เทพสมุทรตัววะ
มึงแน่ใจว่ามันคือตีศูนย์นะทำไมกูนึกถึงที่พรวนดินวะไอ้เชี่ยเนี่ยมึงดูดิเนี่ยมันมาจากก้นทะเลแต่ก็ยังเฉียบคมอยู่เฉียบคมเหี้ยอะไรอะไอสัตว์เอาไปเอาไปปลูกพืชนะไอ้เหี้ย
บอกแล้วตีศูนย์นะฮะ
ที่พรวนดินถ้าพวกมึงสังเกตดีๆก็คือมึงจะเห็นรูปปั้นนกฮูกปริศนาอยู่ตรงนี้พวกกูได้มายังไงเหรอกูก็ไม่รู้อยู่ๆมันก็งอกมาเฉยเลยแล้วกูก็เก็บมาแปะไว้เนี่ยมันก็เท่ดีอะ
ใช่ นอนดีกว่า
เอาว่าไงกลินเฮ้ยอย่าบังดิโอ้ที่คุณ level up เยี่ยมไปเลยโอ้โห
อุ้ย
และนี่คือการเงินหลักของบ้านเราเองไงล่ะก็คือการตกปลาแบบหนักหน่วงโอ้รดน้ำ
โอ้
simulator แม่เห็นบทความที่เกี่ยวกับลูกในหนังสือพิมพ์ดูเหมือนว่าชีวิตในชนบทเหมาะกับลูกนะแม่ภูมิใจในตัวลูกดูแลตัวเองดีๆด้วยแม่รักแม่โอ้
ครับแม่
แม่เราส่งจดหมายมาให้เราตลอดเลยแต่พ่อไม่รักเราเลยวะนุก
พ่อกูอยู่ไหน
เราไม่มีพ่อนุกไม่รู้อะเราโดนทิ้งตั้งแต่เราเกิดมาเลยนะเว้ยเพราะว่าสีผมไม่เหมือนอะ
นี่อ่ะ
ไม่เหมือนแค่คนเดียวที่ทิ้งพวกกูเลยแค่นั้นแหละโหดมาก
จริงจริง
คุณรู้ไหมว่าฉันอยู่คณะ อ่าสายวาดรูปแหละแต่ฉันก็ชอบงานวรรณกรรมนะสักวันฉันจะพาเพนนีไปเรียนกับฉันให้ได้โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอพาเราไปได้ไหมอ่ะโอ้พาเราไปด้วยได้ไหมอ่ะอีกแค่สิบสี่แต้มก็กลายเป็นสองหัวใจวะนุกอืมกูนี่มันเก่งจริงเลยว่ะการจีบสาวในเกมเนี่ยในชีวิตจริงแม่งก็ไม่มีเฮียจีบไม่เป็นเลยสัตว์เอาละนุกกูขอไปดีก่อนแล้วกันนะ ขุดเหมืองต่อเฮียเดี๋ยวนะ
กูลดกูลดน้ำให้ไปละ
กูกูไม่ได้เตรียมอาหารไปเลยวะมึงคิดว่ากูจะรอดไหมวะระดับกูแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องห่วงหรอกคลิปนี้กูไม่ตายแน่นอนเว้ยทุกคน
แต่มันจะเหนื่อยอะดิ
ก็จริงเว้ยไม่เป็นไรไอ้นุเดี๋ยวกูแดกเนื้อ monster สัตว์ดิ
มันโต
เดี๋ยวกูแดกเนื้อ monster เอาเหี้ยถ้ามันมีให้กูแดกนะไม่ก็พวกแครอทอะถ้าเจอในถ้ำกูก็เอามากิน
แล้วเมื่อไหร่พ่อมดจะส่งจดหมายมาหากูวะ
ไม่ก็เราก็ต้องไปคุยกับมันเองนะเว้ยว่าไงมาลอนดาบข้าใช้งานหนักไปหน่อยต้องไปให้คลินดูเร็วๆนี้แล้วโอ้เป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งจริงๆสมแล้วที่เป็นเลียวมาอ้ายพวกเฮียดาบร้ายแรงเฮียอะไรล่ะไอสัตว์บันไดกูอยู่ไหนอ๋อนี่ไงโอ้
อืม วันนี้ดวงดี
มากๆเลยปะ
เออ
โอ้แสดงว่าการลงมือของกูก็จะเป็นไปได้ด้วยดีใช่ไหมโอ้นี่ไงบันไดมันช่างดวงดีจริงๆเลยแต่อย่าเพิ่งขอหาแร่แป๊บเอาเชี่ยทำไมมีบันไดสองอันวะ
ก็มึงดวงดีมากเลยไง
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอพยายามอย่าขุดอะไรมากโอ้เจอบันไดอีกแล้วขุดให้น้อยหาให้มากนี่แหละวิธีของกูแต่ถ้ากูมีอาหารเมื่อไหร่กูจะสู้ให้มากขุดให้น้อยเฮ้ยเกมนี้มันบูไม่เหมือนกับเกมสี่เหลี่ยมที่เราเล่นเลยวะนุกเพื่อนเฮ้ยเฮียเนี่ยปูทะเล
What
เจออะไรอีกวะ
ไม่รู้เอ้า
อ้าวไอสัตว์ โอ้ยหาบันไดยังเมามัน
หาบันได simulator
มันมือดีจริงๆเลยเว้ยไอ้เย้ยไม่เจอเลย energy ใกล้หมดแล้วเว้ยเฮ้ยตัวเฮียเนี่ยดักแด้เหรอมันไม่น่ามีนี่วะเอี้ยว
มันมีหมดทุกอย่าง
ไม่เอาดักแด้ได้ไหมกูว่าตอนนี้กูมีสิทธิ์นอกวะนุก energy จะหมดโอ้โหแร่เต็มข้างบนมันเริ่มมืดยังวะนุก
ยังเพิ่งบ่ายสามเอง
กูยังไม่ได้คุยกับแอนเลย energy กูเหลือสิบแล้วนุกกูต้องขึ้นจริงๆสินะ
ขึ้น ขึ้นมาด่วนไม่งั้นมึงน็อกแน่
โอ้ยอุตส่าห์ลงมาตั้งไกล เซ็งเลยกูต้องเตรียมอาหารมาทีหลังแล้วเนี่ยกูไม่เป็นไร ค่อยแก้มือบรรยากาศข้างนอกช่างสดใสจริงๆไปหาแอนหน่อยดีกว่า
ไปคุยกับเธอมาอย่างวะยังไม่ได้คุยเลยวันเนี้ย
ทางรักสาวบางโพ
เธอจ๋าเรามาหาเธอแล้ว
แอนอยู่ไหน
แอนอยู่ที่บาร์มะพิพิธภัณฑ์ดิ
แอนกูไม่เข้าบาร์นุกเพื่อนแอนอย่าเพิ่งหนีแอนเอาเฮียกูคุยไปแล้วเหรอเนี่ยวันนี้ เชี่ยนี่กูเบลอ
ไอ้ข้างรัก
หลอนหมดแล้วกูคุยไปตอนไหนไว้นุกช่วยกูนึกดิ
วินเซนต์มันชอบเหรอวะ
วินเซนต์มันชอบอะไรอย่างนั้นเหรอ
หัวใจขึ้นมาสองดวง เธอยังแค่หนึ่งดวงถึงมันขึ้นมาสอง
เฮ้ยให้กูตบเตียนสักทีได้ไหมเฮียกูไม่ต้องการหัวใจจากใครทั้งนั้นตอนเนี้ยนอกจากเธอมาถึงเวลาของกูแล้วนุก
ขึ้นมาถึงสอง อะไร
เตาเผาลายแรง
ครับเลยเพื่อนแล้วก็เอากล่องวางไว้ข้างๆด้วย
เราจะเอาเตาวางไว้ที่เดิมเลยแล้วก็
และเราจะเพิ่มความสะดวกสบายนี่เราจะมารีวิวมอด
เดี๋ยว เพียงแค่วางกล่องไว้ข้างๆเตาแล้วพอเราเผาของเสร็จของสิ่งนั้นก็จะเข้าเตาทันทีเดี๋ยวกูจะรีวิวให้ดูอ่ะยัดเข้าไปในกล่องใช่ไหมปึ๊บปึ๊บ
ใช่
แล้วรอดูดิโอ้พอเผาเสร็จมันก็จะกลับเข้ากล่องทันทียังไงล่ะเป็นไง
โอ้โหไอ้
มันช่างเป็น mod ที่สะดวกสบายแต่ชีวิตกูก็ลำบากกันเหมือนเดิมเอาล่ะใครส่งจดหมายมาคุยกับกูอีกเนี่ยมันเป็นความยินดีของเราอย่างยิ่งที่จะแจ้งให้คุณทราบว่าฟาร์มของคุณน่าจะถูกนำเสนอในสัปดาห์ถัดไปของคอลัมน์ในสื่อสาธารณะของ Stardew Valley ขอแสดงความยินดีเราประทับใจกับความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของคุณ เอส วี ที ใครวะมึงรู้จักไหมนุก
ไออยู่วะ ไม่มีอะไรทำละอ่ะนั่นไง
โอ้อันไงเขากล่องแล้วใช่ไหมขอรีวิวหน่อยนี่ไงเป็นไงคือแปดพันยอดเยี่ยมนะ
ถือว่าโซกูด
ทำไมพืชผักอันนี้มันไม่โตสักทีวะนุกกูว่าเราปลูกตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะมันยังไม่งอกให้กูเลยเนี่ยแต่ยี่ที่โตแล้วอ่ะเก็บเลย เฮ้ยกูจะเก็บผักไอ้หุ่นหีอย่าบังกูจดหมายวันนี้ก็คือถ้าทำขวานอันโปรดหายช่างแม่มึงสิ
เออระดับเชฟวิลลี่มาไงอ่ะแต่เพิ่งจะกลับมาจากทริปการปลดตกป่าที่ป่าซินเดอร์แซปที่นั่นจะมีแซลมอนจักรพรรดิ
แต่มอนจักรพรรดิเลยเหรอขึ้นมาสองดวงยังเนี่ยสองดวงแล้วนุกเพื่อน
ใช่เหรอ
<laughs> เดี๋ยวกูจะพาพวกมึงไปดู cutscene กันเว้ยในวันพรุ่งนี้นะไม่ใช่วันนี้ขอลงเหมืองก่อนเฮ้ยไอเชียโจจ้าเจ้าของบริษัทโจจ้ามาที่นี่ทำไมฮะออกมาจากที่นี่เลยนะไอ้สัตว์ออกมาจากที่นี่แกตับฟักเอาดิเฮียไปเออสุดยอดไปเลย
ตกปลาแซลมอนจักรพรรดิสินะ
มันอาจจะเป็นแบบปลาที่ราคาดีมากเลยก็ได้กูเดินไกลมากไอ้ชี้ชีเปลือยยังมันจะตุยกู
ในป่ามันจะมีน้ำจากไหนวะ
เดี๋ยวนะมึงต้องไปตกปลาในป่าเหรอวะ
เออ
แซลมอนจักรพรรดิอยู่ในป่าแต่พวกมึงจะทำเป็นเล่นไปนะเว้ยไม่เห็นเงินนะสามหมื่นสองเลยนะ ไม่ได้ทำอะไรง่ายหรอกนะเว้ยถึงไอ้เชี่ยนุกจะเป็นคนทำคนเดียวก็คือนะสำหรับตอนนี้โอ้บันไดเยี่ยม
ปลาล้าง
บ้านล้างเหรอไปโอ้บันไดแก้วเยี่ยม
ไอ้เฮียวิลลี่ไอ้เฮียมึงหลอกลวงกูเหรอ ในป่าไม่เห็นมีน้ำเลยเพื่อนโอ้ยเจอบ่อน้ำโอ้ยนี่ไงคิงคิงแซลมอน
อยากอยากเห็นรูปไปนุกแคปให้ดูหน่อย
แต่กูถือไปให้มึงดูไปแล้วห่วย
เอ้ยเมื่อกี้เหี้ยไอ้สัตว์มึงโผล่หน้ามาให้กูเห็นเดี๋ยวนี้เลยนะ มึงจำกูไม่ละเออบันไดเยี่ยม
แล้วอันไหนคิงแซลมอนกูอะ
ไปดิไปดิอืมอืมอืมเฮ้ยกูจะถึงชั้นยี่สิบไหมเนี่ยข้างบนเป็นไงบ้างไอ้นุ๊กกูคุยกับแอนยังวะเนี่ย คุยแล้วโอเคตอนเช็คตลอดเวลาเยี่ยมชั้นที่ยี่สิบแล้วได้ดาบใหม่มาไม่ต้องการเพราะดาบที่นุ๊กให้กูน่ะทรงพลัง
ยัง ต้องรอชั้นเก้าสิบมั้งเดี๋ยวได้ดับดีๆกว่าเออยังไม่สองหัวใจทำไมแอนแอนขึ้นง่ายจังวะ
อ่าเพราะเธอเป็นคนไทยน่ะ
นี่
ยื้อ <laughs> มึงจีบคนฝรั่งไอ้นุ๊กไอ้เหี้ย
โอเคเป็น
เล่นของสูงด้วยดิเผื่อคนไม่รู้นะในช่วงเวลาที่เรากินอาหารนั้นเราจะเป็นอมตะชั่วคราว
สองทุ่มละขึ้นมาเลยก็ได้นะเว้ย
โอเค ได้เวลาขึ้นละได้เวลาดูคิงแซลมอน
มันคือแซลมอนเหรอวะ
ทำไมวะ
กูยังงงอยู่เลยเนี่ย
ปกติแซลมอนมันหน้าตาไงวะกูกูเห็นแต่แบบเนื้อไอ้เหี้ยกูไม่เคยเห็นหน้าเป็นๆของมันสักทีว่าแต่มันเคยกินแซลมอนไหมหนุกชีวิตจริง
ไม่อะ
ไม่เหรอวะ
เคยกินแต่ซูชิแซลมอนแต่ว่าก็แซลมอนไม่สดอะทำให้กูท้องเสียอะ
กูบอกแล้วอย่าไปซื้อตามตลาดไอ้เหี้ยซื้อแนวซูชิกูจะไม่ค่อยอยากกินนะไม่รู้เป็นไรเหมือนกันคือมันเป็นความกล้าๆกลัวๆมั้งเป็นคนบ้านนอกอ่ะไม่เคยกินของแบบนั้นไงอย่างเช่นพวกพิซซ่าเนี่ยกูก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ชอบกินเธอ
เศร้าเลยไหนขอดูคิงแซลมอนหน่อยดิ
นี่ไว้กินแซลมอน
โอ้โห ราชาแห่งท้องทะเลเรียบร้อยลงกล่องไอ้เหี้ยเอาล่ะนี่คือแร่ทั้งหมดที่กูหามาได้ในสำหรับวันนี้
ขาย ไม่มีเหล็กหน่อยเหรอ
อืมยังไม่เจอเลยนะ โอ้นี่มันแหวนเรืองแสงไหนเขาใส่หน่อยสิและคราวนี้กูก็ตัวเรืองแสงได้เยี่ยมไปเลยอ้าวแล้วทำไมไอ้ที่นี่มัน โดดเดี่ยวอย่างเงี้ยเนี่ยชิบหายละ
นั่นดิมันคือต้นที่อะไร
นี่กล่องอะไรเนี่ยนกกล่องขาว
กล่องวัตถุโบราณ
ทำไมมันมีตุ๊กตาวูดูด้วยวะ
ไปเจอมาในบ้านร้างนะตุ๊กตาลูกเทพน่ะ
จิบหายดูมึงไปเจอในบ้านร้าง มึงจะเอาผีมาให้พวกกูปะนี่
เออ นอนดีกว่าอยากดูราคาคิงแซลมอนอะ
เออวันพรุ่งนี้จะมีฝนตกทั้งวันช่างเป็นวันที่ดีจริงๆไหนดูดิ
ตัวตัวละ
ตัวละสองพันไหนดูหน่อยเซดวงวันนี้จะเป็นดวงที่ดีใช่หรือไรโอ้
พัน
ดวงนี้เขาจะกูไปเลย
วันนี้มีงานเทศกาลไข่เนี่ยว่ะ
เราจะไปร่วมใช่ไหมเออพรุ่งนี้ยังไงก็ว่างอยู่แล้วใช่ไหมไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้จะมีสตรอเบอรี่มาขายเนี่ยว่ะถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะ
เออว่ะเก็บเงินเตรียมพร้อมเลย
ได้เวลาทันหลงทันหลงเงิน
เอ้ยไอชิคกูต้องไปแต่เช้าโอ้ speedrun ทะเลทะเลแอนรอก่อนนะฉันกำลังวิ่งไป cutscene cutscene แรกของฉัน จะไม่ยอมปล่อยให้ไปง่ายๆเพียงแค่เดินเข้าไปสิ่งนี้มันก็จะเข้า cutscene ปั๊มโอเคไม่มีนุก
ฝนตกเลยนะ
เอ้ยเซ็งเลยไม่เป็นไรค่อยเอาวันพรุ่งนี้
นั่นที่ไหนอ่ะ พรุ่งนี้เทศกาลเพื่อน
โอ้โหเอ้ยแต่ตอนนี้กูเข้าห้องแอนได้แล้วนี่หว่าแอนจ๋าอ่านี่ไงเข้าได้แล้ว
เออ
นี่เหรอฉันกำลังทำรายงานส่งทางมหาลัยเนี่ยอยากมาตรวจให้ฉันสักหน่อยไหมล่ะโอ้ได้เลยพอดีเราฉลาดมากเลยนะเทศกาลไข่อีสเตอร์คือพรุ่งนี้คุณจะไปไหมอืมฉันไปอยู่แล้วล่ะแต่แต่เธออย่าบิดฉันได้ไหมเออ
ต้องมาอยู่แล้วแหละมั้ง
ถ้าบิดอีกก็คืองานเต้นรำกูก็เตรียมตัวเผาตัวเองได้เลย อุ้ยฆ่า monster แล้วได้ดอกเพชรคือเหี้ยแล้ววะโอ้เจอกูล้างบางไอ้เหี้ยโอ้โห
อืม
ลงว้า ว้า
ไม่ได้อยู่ในบ้านหรอ ออกมา กูจะเข้าไปคุยยังไงกลับมา อย่าทำกับฉันแบบนี้อย่าทำกับฉันแบบนี้
นี่คือชีวิตของการเป็นหนุ่มคนไทยที่จีบสาวอังกฤษโอเค เอาละลูกเพื่อนเรามากินอันนี้รอดีกว่า
มีอีกอันไหม
มีอันเดียวว่ะเฮ้ยอ่ะงั้นมึงงั้นมึงกินอันนี้ไหม
งั้นมึงเกลียดเลย อ๋อไม่ได้
กูเดินหาแอนก่อนแอนอยู่ไหนแอนแอนแอน
เยอะ ไหน ก็บิดก็บิดบิดกดไม่สนว่าใคร
กูบิดโหดบิดโหดมาก ไอ้เหี้ยเอ้ยบิดกูอีกแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
มึงไอสัตว์นี่ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไม่อยากโดนกูเสร็จหยอ
ที่เด็กเวน
ไอเด็กขี้อ่ะหวัสดีหมอไอ้เหี้ยหมอโคตรหล่อทำไมกูรู้สึกว่าการเต้นรำก็ต้องเป็นกูคนเดียวอีกแล้วสินะกูจะขอไม่อ่านแล้วกันนะเพราะพวกกูก็ ไม่ได้เน้นอ่านในเรื่องของเทศกาลเก็บไข่แล้วกูเน้นเก็บไข่อย่างเดียวตอนนี้ตอนนี้ทุกคนพร้อมกันแล้วใช่หรือไรเอาละมาศึกครั้งนี้กูต้องกลายเป็นผู้ชนะแน่นอนเป็นเพื่อนเฮ้ยทำไมกูกับมึง เป็นไปไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้ ไอ้เหี้ยเอาแล้วเว้ยเอาดิเอาดิ
หาไข่ไม่เจอกูหาไม่เจอ
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย หาแล้วไม่มีทางนุกไม่มีทาง
เออได้ไม่ได้
ในสงครามครั้งนี้นะกูคือผู้ชนะนี่ไงหกเฮ้ย
เอ้ย เอ้ยแฝดจากไหน
เฮ้ย เฮ้ยเจ็ดเออเฮีย
กูหาไม่เจอเลยเฮ้ยเบ้ามึง เหี้ย
เจ็ด
ไม่ได้
ไม่แปดอืม ม กูนี่มัน
เหี้ยคนที่ได้บวกลูฟี่อ่ะคนที่ได้สืบทอดไปโจรราชาโจรสลัด ไอ้แขนหมดแล้วเว้ยเหี้ยแขนหมดแล้วเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยหาไม่เจอแล้วกูหาไม่เจอแล้ว
ไม่มีแล้วเว้ย
มันหมดแล้วเหรอเรียบร้อยชัยชนะเป็นของกูไอ้ดุ๊กยอมแพ้ซะฮะเป็นไง
อุ้ยซีเคผู้ชนะว่ะ
เอ้าเฮียมึง
ครับ
มึง spoil ทำเฮียนะกูอ่านอยู่เฮีย
เอาไอ้สัส
มีก็จบไปแล้วสำหรับเทศกาลไก่เอ้ยเทศกาลไข่ปีนี้แต่กูโดนบิดกูไม่ดีใจหรอกนะต่อให้กูได้ที่หนึ่งอะไอ้สัตว์
กลับมา ก็นั่นแหละได้เวลา
อืมมาเริ่มกันเลยไอ้เฮีย
เลิกกันเลย เฮ้ยมันไม่ไหวละไอ้เหี้ยได้เวลาเข้านอนแล้วเพื่อน
โอ้ไม่ทันจริงๆเหรอวะ
ก็
โอ้ไม่ไหวแล้วไอ้เฮีย
เราต้องภาวนาพรุ่งนี้มึงต้องไปแต่เช้าเลยนะเว้ย
อืม
ฝนตกไปนะฝนถ้าฝนตกมึงก็ไม่ได้ไปดิเพื่อน
ก็ใช่อะที่ชิบหาย ฝนตกไหม
แล้วเราตกไหม
โอ้โหอีสานโอเคไม่ไปแล้วช่างแม่งมาเริ่มทำฟาร์มกันเลย
เรียบร้อย